ซีรีส์ห้าสามสี่สี่ กับมอปราบเซียนครับลำตะคอง อัดไปเต็มปลอก ไหวไหมครับเกียร์เดียวไหวไหมเกียร์เดียว เอา เอาเอาเอา เกียร์แปดนะครับเนี่ยอยู่เกียร์แปด ไหวไหมเกียร์แปดไหวไหมเกียร์แปดไหวไหม น้ำหนักรวมห้าสิบสามร้อย เกียร์แปดไหวไหมเกียร์แปด มอปราบเซียนลำตะคองครับโอ้ไหวครับเกียร์แปด นี่ ส่งมาประมาณ ร้อยหนึ่ง <laughs> ไหวอยู่ครับไหวอยู่